สวีดัสสวัสดีครับวันนี้เรา ทางผ่านครับ
ทีมงานบุญรอด
สาวอะไรนั่น
ไหน
นั่นนะ อู้ ถมอะไรนี่ตรงนี้นี่ เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ
อ๋อรถผู้หญิง คนนั้นขับอ่ะใช่ไหม
เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ
ชื่อสาวอะไรนะ
เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวเรามา ดูทีมงานเสียบุญรอดครับ พอดีทางผ่านมาพอดีเลยเดี๋ยวเรา ไปลงดูทีมงานกันครับ โอ้ท่อสวยดีเว้ย หอนไหมนี่ หอนไหม หกสิบสองหมดตัวนี้ เครื่องหกสิบสองบ่ โอ้แต่งในแจ่มดีว่ะ ก่อนก่อนจะไปสุรินทร์เราต้องมาเอาคลิปก่อน สักคลิปหนึ่งเอาทำไมมีรองเท้าฝั่งซ้ายด้วย แสดงต้องมีคนแน่นอนเลย อันนี้ต้อง น่าจะถมทำทาง เข้าสวนมันหรือเปล่า ถมทำทางเข้าสวนมัน นี่ก็ทีมงาน บออยู่ไหนนี่ ถมไปถึงนู่นเลยบอ ทีมงานบุญรอดครับทีมงานบุญรอด เสียงมันไม่ค่อยดังปู้เนาะ หกสิบสอง โอ้ดัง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  ดังอยู่ตอนนั้น ดังดังอยู่ตอนนั้นครับ โอ้เกียร์ท็อกนั่นนี่หกสอง หกสองนี่เกียร์ท็อกนั่นเนี่ย อู้ ดินน่วมมากเลย วางสนุกอีกแล้วรถไถ รถไถวางสนุกอีกแล้ว ผู้สาวขับหรือเปล่าคันนี้ ต้องมีช็อตเด็ดนะสักคันหนึ่งอ่ะ ขอช็อตเด็ดหน่อยบลูป ตาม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  เอ๊คันนี้คุ้นๆเหมือนรถผู้สาวขับหรือเปล่า เหมือนผู้หญิงขับหรือเปล่า สาวนัดดัมซิ่ง ติดซะนะ เอาให้ติดนะ นั่นผู้สาวจริงด้วย สาวนัดจริงด้วย คันนี้ผู้สาวขับครับ สาวนัดครับสาวนัด น่าจะมีช่อง YouTube หรือเปล่า น่าจะมีช่อง YouTube หรือเปล่า แต่เราไม่รู้จักเขา แต่เขาน่ะรู้จักเรา น่าจะ เครื่องเดิมๆครับคันนี้ ทุกวันนี้ผู้หญิงขับรถเยอะนะ โอ้ไทยเทกระจก แต่ลงแต่ลงครบ ครบเสร็จเลยคันนี้ รถไถก็ไม่ลากดินมา ถมไม่ตรงหลุม ถ้าถ้าตกฝั่งนี้นี่แย่เลยนะ ดินเหนียว ถมให้มันสูง ต้องถมให้มันสูง โอ้เร็วนะเกียร์ทอกนี่ มันไม่ลูบมาใส่ตรงหลุมรถไถนี่ ก็ได้ เอาแต่ตรงหลุมเลยขึ้นไปอีก โอ้ยาวแล้วครับยาวแล้ว น่าจะถมทำทาง ไว้ขึ้นมันหรือเปล่า รุ่นรุ่นเดียวกันกับสป สปห้าเจ็ดอันนี้หกสองรุ่นเกียร์ท็อก โอ้มีแต่สติกเกอร์น้องมิมเลย รถผู้สาว เอามันจมเนอะคันนี้เนอะ รอมอไซค์ วันนี้พอดีจะไปบ้านสาวนุ่นครับ ก็เลย ผ่านมาก็เอาสักคลิปก่อน ก่อนกลับ เออไม่ใช่ก่อนไป อีกก่อนกลับ เพราะว่าถ้าไปตรงนี้มันจะเป็นหลุม คันอื่นเข้าไปไม่ถึง คันอื่นเข้าไปไม่ถึงครับ ทีมงานบุญรอดนะครับ ทีมงานบุญรอด ไม่รู้ว่าขุดบ่อตรงไหนทีมงานบุญรอด ทางนู้นก็ น่าจะเป็น อีกคนละทีม อีกคนละทีมหรือเปล่า โอ้รถไถเปิดแตร เปิดแตรให้เข้าไปเทนู่นเลย ร่อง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 เก่าเขาเด้ออย่าไปร่องใหม่นะเจ้านาย โอ้คันนี้มีเกียร์ถอยด้วย ตรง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  เข้าลายผิดชีวิตเปลี่ยนนะ ขวานิดนึงขวานิดนึงตรงตรง ตรง ซ้าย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  เข้าผิดชีวิตเปลี่ยน ดินมันลื่น วันนี้ผ่านมาเจอทีมงานบุญรอดแล้วก็จอดถ่ายกันนะ เราก็จอดถ่ายก่อน ได้เทเลคลิปเทเลคลิปเข้าสู่หมวดการถ่ายคลิปแล้วครับตอนนี้ อ๋อ ใครมาเกี่ยวตรงนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวมือนะ รถไถดันนะ ขับนิ่มมาก เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเดินทางกันต่อแล้วครับ เดี๋ยวดันกันไปต่อนะครับไปหารถเกี่ยว สมบุญกันต่อ สมบุญการช่าง สมบุญการช่างนะครับ ออกไปแป๊บเดียวเองร้อน ว่าแล้วลืมอะไรลืมหมวก ไปแล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายยังไงก็เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ
กำลังหาน้อง
ตามล่ายอดวิวนะครับดูรอครับวันนี้รอแล้วรอแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย
รอตัวไหน